Amarinbooks Podcast ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
พลังสมองของคนทำเรื่องยากได้ ทำเรื่องง่ายเร็ว วิธีฝึกสมองให้อยู่เหนือสิ่งรบกวนทั้งหมด เพื่อที่จะเริ่มทำสิ่งใดแล้วก็สำเร็จทุกอย่าง ยู ซึซึกิ เขียน กมลวรรณ เพ็ญอร่าม แปล คนที่ทำงานเก่งกว่าคนทั่วไปถึงสี่เท่า เขามีอะไรแตกต่างจากเราตรงไหน ปัญหาด้านสมาธิที่แม้แต่อัจฉริยะก็ยังเอาชนะไม่ได้ ในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ มีบางหน้าที่ที่มนุษย์ต้องต่อสู้กับการขาดสมาธิ อย่างศาสนาโซโรอัสเตอร์ที่เกิดขึ้นในเปอร์เซียเมื่อราว หกร้อยหกสิบ ปีก่อนคริสตกาล ก็มีการกล่าวถึงมารร้ายที่มีพลังอำนาจในการก่อให้เกิดความเหนื่อยหน่าย และไขว้เขวแก่มวลมนุษย์ ในบันทึกโบราณของอียิปต์เมื่อ สามพันสี่ร้อย ปีก่อน ก็ปรากฏถ้อยคำที่ว่า ขอร้องละ ได้โปรดมีสมาธิจดจ่อและทำงานให้เสร็จด้วยเถิด อยู่เช่นกัน นอกจากนี้ เหล่าอัจฉริยะในอดีตก็เคยกลุ้มใจเป็นอย่างมากกับอาการวอกแวกเหมือนกัน เลโอนาร์โด ดาวินชี ที่ได้ชื่อว่าเป็นอัจฉริยะรอบด้าน ทราบกันว่าตลอดชีวิตของเขาได้วาดภาพร่างไว้มากกว่าหมื่นหน้ากระดาษ แต่ผลงานที่สร้างสรรค์จนเสร็จสมบูรณ์จริงๆ กลับมีไม่เกิน ยี่สิบ ชิ้น ในทุกๆการสร้างสรรค์ผลงาน เขาจะเกิดอาการวอกแวกด้วยส่วนหนึ่ง พอคิดว่าตัวเองวาดรูปได้คืบหน้าสักหน่อยแล้ว เขาจะเริ่มหยิบสมุดโน้ตที่วางอยู่ใกล้ๆ มาวาดรูปอื่นที่ไม่เกี่ยวกับผลงาน ก่อนกลับมาจับภูกันวาดใหม่อีกครั้งจนเป็นเรื่องปกติ กว่าผลงานจะเสร็จสมบูรณ์จึงล่าช้า อย่างภาพโมนาลิซากว่าจะวาดเสร็จก็ใช้เวลาถึง สิบหก ปี ยังมีบุคคลตัวอย่างอีกมากมายที่กลุ้มใจกับปัญหาเรื่องพลังสมาธิ อย่างฟรานซ์ คาฟกา ที่ระหว่างเขียนนิยายก็มักจะหันไปสนใจจดหมายจากคนรักไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ผลงานส่วนใหญ่ของเขาจึงเขียนไม่เสร็จ หรือวอร์จิเนีย วูฟ นักเขียนระดับตำนาน ก็ยังจดลงบันทึกประจำวัน เมื่อถูกเสียงกริ่งโทรศัพท์รบกวนสมาธิหลายครั้งว่า เสียงนั้นมันกัดกินสมองฉันไปหมด มีอีกหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับอัจฉริยะที่กลุ้มใจกับพลังสมาธิจนเล่าไม่หมด ทว่าจริงๆแล้ว ในขณะเดียวกัน ก็ยังมีบุคคลที่เรียกได้ว่า เป็นนักสร้างผลงานระดับสูง อยู่ในทุกๆวงการ ที่สามารถรักษาพลังสมาธิในระดับสูงได้อย่างมั่นคง จึงสร้างสรรค์ผลงานจำนวนมากกว่าคนปกติทั่วไป และกลายเป็นบุคคลชั้นยอดในเส้นทางนั้นๆ เช่น ปาโบล ปิกัสโซ ที่ตลอดชีวิตได้สร้างสรรค์ผลงานภาพวาดสีน้ำมันและภาพลายเส้นไว้ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ชิ้น พอล แอดิช นักคณิตศาสตร์ที่นำเสนองานวิจัยมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ฉบับ โทมัส เอดิสัน ที่คว้าถึง หนึ่งพันเก้าสิบสาม สิทธิบัตร เหล่านี้ล้วนเป็นตัวอย่างของบุคคลประเภทดังกล่าว แม้จะไม่ใช่บุคคลระดับตำนาน แต่เราเองก็อาจจะนึกถึงคนใกล้ตัวสักคนที่เป็นนักสร้างสรรค์ผลงานระดับสูงเหมือนกัน ซึ่งคนคนนั้นก็จะได้รับการปฏิบัติไม่ต่างจากคนดัง ไม่ต้องเป็นอัจฉริยะก็มีพลังสมาธิได้ ในปี สองพันสิบสอง ได้มีการทำวิจัยเรื่องนักสร้างผลงานระดับสูงที่ยิ่งใหญ่ในอดีต โดยมีบุคลากรจากมหาวิทยาลัยอินดีเอนาจำนวน หกแสนสามหมื่น คนเป็นกลุ่มเป้าหมาย เริ่มจากการตรวจสอบสายอาชีพต่างๆ เช่น นักธุรกิจ นักกีฬา นักการเมือง ศิลปิน และเปิดเผยลักษณะพิเศษของกลุ่มคนที่สร้างผลตอบแทนมาได้สูงกว่าปกติ ผลลัพธ์ปรากฏว่า เหล่านักสร้างผลงานระดับสูง มักจะสร้างผลตอบแทนได้มากกว่าคนปกติเกิน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอ จากผลสำรวจขององค์การเพื่อความร่วมมือและการพัฒนาทางเศรษฐกิจ วงเล็บ โอ อี ซี ดี พบว่าผลตอบแทนจากการทำงานต่อหนึ่งชั่วโมงของคนญี่ปุ่น โดยเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าพัน เยน แต่เหล่านักสร้างผลงานระดับสูง มีการคำนวณที่สร้างมูลค่าเพิ่มถึง สองหมื่น เยนในทุกๆชั่วโมง และเมื่อแปลงหน่วยผลตอบแทนรายชั่วโมงของคนญี่ปุ่น ให้เป็นหน่วยปีแล้ว จะพบว่าในหนึ่งปี กลุ่มคนทั้งสองมีความแตกต่างด้านผลตอบแทนถึงประมาณ สามสิบ ล้านเยน จากผลการวิจัยที่มหาวิทยาลัยอินดีเอนาเมื่อสักครู่ ก็พบว่าปริมาณผลงานของกลุ่มนักสร้างผลงานระดับสูง สามารถประเมินค่าเทียบเป็นผลกำไรของแต่ละบริษัทได้ถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูจากบริษัทที่ทำยอดขายได้ หนึ่งร้อย ล้านต่อปี และมีพนักงาน ยี่สิบ คน นักสร้างผลงานระดับสูงเพียงหนึ่งคน จะสามารถทำรายได้ถึง ยี่สิบหก ล้านเยน ส่วนอีก สิบเก้า คนที่เหลือ ก็จะทำรายได้คนละราว สามจุดเก้า ล้านเยนตามลำดับ กลุ่มนักสร้างผลงานระดับสูง มีอะไรที่แตกต่างไปจากเรา พวกเขาทำอย่างไรจึงสามารถรักษาพลังสมาธิระดับสูงได้อย่างต่อเนื่อง จนทำให้สร้างผลสำเร็จได้มากกว่าคนทั่วไปถึง สี่ เท่า แน่นอนว่าพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ก็ถือเป็นเหตุผลหนึ่ง มีเรื่องเล่าดังๆที่บอกว่า ดี เอ็น เอ ของเราคือตัวกำหนดเปอร์เซ็นต์การสร้างผลงาน จากการวิเคราะห์อภิมานที่จัดทำขึ้นโดยมหาวิทยาลัยที่มิชิแกนสเตท และมีกลุ่มเป้าหมายถึง สี่หมื่น คน ผลออกมาว่า นิสัยที่ติดตัวตั้งแต่เกิดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้อธิบายอ้างอิงถึงความกระตือรือร้นและพลังสมาธิในการทำงานได้ จึงกล่าวได้ว่าพลังสมาธิของมนุษย์ส่วนหนึ่งนั้น เกิดมาจากความสามารถที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด นี่อาจเป็นข้อมูลที่อ่านแล้วทำให้รู้สึกท้อใจ แต่อย่าเพิ่งหมดกำลังใจดีกว่า เพราะพลังสมาธิที่ถูกควบคุมด้วย ดี เอ็น เอ นั้น มีผลเพียงแค่ครึ่งเดียว ส่วนอีกครึ่งที่เหลือ เราสามารถแก้ไขและสร้างขึ้นมาได้ด้วยองค์ประกอบบางอย่าง จากงานวิจัยเกี่ยวกับนักสร้างผลงานระดับสูงส่วนใหญ่ คนที่สร้างผลงานได้มาก มักจะยึดถือองค์ประกอบสำคัญคล้ายๆกันอยู่ ไม่มากก็น้อย ทำให้พวกเขาสามารถใช้พลังสมาธิระดับสูงได้ สรุปว่าถ้าเราหันมาแก้ไขตั้งแต่ตอนนี้ตามสมควร เราก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ดีเช่นกัน และองค์ประกอบบางอย่างที่ว่าก็คือ สัตว์ร้ายกับครูฝึกในหนังสือเล่มนี้นี่เอง กรอบแนวคิดที่จะช่วยไขข้อข้องใจเรื่องพลังสมาธิในคราวเดียว สัตว์ร้ายเท่ากับสัญชาตญาณ ครูฝึกเท่ากับการใช้เหตุผล สัตว์ร้ายกับครูฝึกหมายถึงจิตใจของมนุษย์ที่แบ่งออกได้เป็นสองส่วน ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบตามความจริงในลักษณะอุปมาอุปไมย แนวคิดนี้ไม่ใช่แนวคิดใหม่ เพราะการที่จิตใจของเราไม่ได้อยู่เพียงส่วนเดียวนั้น ถือเป็นความรู้ที่มีมาแต่โบราณแล้ว อย่างในศาสนาคริสต์ก็นำเสนอแนวคิดนี้ผ่านภาพลักษณ์ของเทวดาและปีศาจร้าย เช่น มีปีศาจร้ายมาล่อลวงให้มนุษย์ตกหลุมพราง แล้วเทวดาก็ออกมาต่อสู้เพื่อให้มนุษย์เลือกทางที่ถูกต้อง เป็นเหตุการณ์สมมุติที่เรารู้จักกันดี ถึงขนาดที่ว่ารายการตลกยังไม่อยากจะนำมาใช้เป็นมุกเลย เพราะนี่เป็นตัวอย่างที่แพร่หลายออกมาอย่างมากของการอธิบายว่าจิตใจมนุษย์นั้นแบ่งออกเป็นสองส่วน ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด เหล่านักคิดผู้รู้แจ้งได้แบ่งการทำงานของจิตใจมนุษย์ออกเป็นสองขั้วตรงข้าม คือเหตุผลและแรงกระตุ้น ดังที่พิจารณาว่าการใช้ชีวิตโดยอยู่บนเหตุผลคือความเที่ยงที่แน่จริง ในขณะเดียวกัน อดัม สมิธ บิดาแห่งเศรษฐศาสตร์ได้กล่าวว่า มนุษย์มีสองบุคลิก คือผู้ที่มีความเห็นอกเห็นใจ และนักสังเกตการณ์ผู้เที่ยงธรรม ซึ่งในยุคใหม่ซิกมันด์ฟรอยด์ก็อธิบายถึงอาการป่วยทางจิตบนความขัดแย้งของอิด และซูเปอร์อีโก้อีกด้วย แม้ในยุคสมัยที่ยังไม่มีวิธีการทางวิทยาศาสตร์ มุมมองของนักวิชาการที่ยิ่งใหญ่ในยุคนั้น ก็บ่งบอกชัดเจนว่าจิตใจของเราแบ่งออกเป็นหลายส่วน โชคดีมากที่ในยุคปัจจุบันการศึกษาเรื่องจิตใจหลายด้านของมนุษย์ มีความก้าวหน้าและแม่นยำยิ่งขึ้น ในบรรดางานวิจัยเหล่านั้น มีงานวิจัยที่เป็นหลักฐานซึ่งอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ชัดเจนมาก นั่นคืองานวิจัยสาขาประสาทวิทยาที่เผยแพร่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นักวิจัยหลายท่านได้สแกนสมองซ้ำๆ และพบว่าในสมองของมนุษย์ ส่วนที่เรียกว่า คอร์เทกซ์ กีบหน้าผากส่วนหน้า และระบบลิมบิกจะต่อสู้กันอยู่เสมอ เพื่อแข่งแย่งสิทธิ์ในการควบคุมร่างกาย คอร์เทกซ์กีบหน้าผากส่วนหน้าเป็นระบบที่เกิดขึ้นหลังกระบวนการพัฒนาของมนุษย์ ชำนาญเรื่องการคิดคำนวณซับซ้อนและการแก้ไขปัญหา ในขณะที่ระบบลิมบิกเป็นส่วนที่เกิดขึ้นตั้งแต่ยุคแรกเริ่มของการพัฒนา ซึ่งควบคุมความต้องการทางสัญชาตญาณ อาทิ การรับประทานอาหาร หรือเซ็กส์ เช่น เมื่อคุณคิดว่าอยากไปดื่มเหล้าจังเลย แต่เราต้องทำงาน ตรงนี้คอร์เทกซ์กีบหน้าผากส่วนหน้า จะทำหน้าที่บอกคุณว่า เธอต้องทำงานสิ แต่ระบบลิมบิกก็จะโผล่มาเย้าแหย่คุณด้วยการสั่งว่าไปกินเหล้าสิ อยู่เรื่อยๆ หรือถ้าคุณคิดว่าฉันต้องออมเงินให้ได้ แต่อยากไปเที่ยวจังเลย คอร์เทกซ์กีบหน้าผากส่วนหน้า ก็จะบอกคุณว่าต้องเก็บเงินนะ แต่ระบบลิมบิกจะบอกคุณว่าก็ไปเที่ยวสิ ในปัจจุบันทฤษฎีนี้ยังคงใช้กันแพร่หลายในหลากสาขาวิชา โดยแยกย่อยออกเป็นหลายแขนง เช่น ในสาขาจิตวิทยาจะปรากฏในหัวข้อ วิทยาการศึกษาสำนึก และการคิดเชิงวิเคราะห์ ในสาขาเศรษฐศาสตร์และพฤติกรรม จะปรากฏในหัวข้อ ระบบที่หนึ่ง และระบบที่สอง เป็นต้น รายละเอียดเนื้อหาอาจมีความแตกต่างหรือคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อย แต่ใจความสำคัญของวิชาเหล่านี้ที่เหมือนกันหมดคือ จิตใจของมนุษย์แบ่งแยกออกเป็นสองส่วน สัตว์ร้ายกับครูฝึกที่ใช้เรียกในหนังสือเล่มนี้ก็ยึดหลักตามทฤษฎีดังกล่าว เมื่ออ่านถึงตรงนี้แล้ว คุณจะเริ่มเข้าใจว่า สัตว์ร้ายก็คือด้านที่เป็นแรงกระตุ้น หรือระบบลิมบิก ครูฝึกก็คือด้านที่ใช้เหตุผล หรือคอร์เทกซ์กีบหน้าผากส่วนหน้า เปรียบเสมือนภาพลักษณ์ของสัตว์ร้ายที่มักจะทำอะไรตามใจชอบตามสัญชาตญาณ และครูฝึกที่กำลังหาทางทำอะไรสักอย่างเพื่อควบคุมมัน พลังสมาธิมีจริงหรือไม่ อาจมีการเรียกสิ่งเหล่านี้ในแบบอื่นๆ แต่ที่ผมตั้งชื่อใหม่ให้มันว่าสัตว์ร้ายกับครูฝึก เป็นเพราะถ้อยคำในอดีตที่มีอยู่ไม่เพียงพอสำหรับการพิจารณาเกี่ยวกับพลังสมาธิของมนุษย์ มาทำความเข้าใจในเรื่องนี้เพิ่มเติมกันดีกว่า ลองคิดว่าเวลาที่เราต้องใช้สมาธิอ่านหนังสือเรียน โดยทั่วไปแล้วหากเรามีสมาธิให้ได้แบบนักสร้างผลงานระดับสูง จำเป็นต้องพึ่งพาความสามารถบางอย่าง อุปสรรคด่านแรกจะมาเยือนตั้งแต่ขั้นตอนการเริ่มอ่านหนังสือ อย่างเช่น เปิดหนังสือเรียนแล้ว แต่ทำไมยังไม่มีอารมณ์จะอ่านเลย และพอเริ่มหันไปเช็คอีเมลก่อน เวลาก็หมดไป สามสิบ นาทีแล้ว ทุกคนน่าจะเคยเจอกับสภาวะที่ไม่มีอารมณ์จดจ่อกับงานตรงหน้า แม้แต่ตั้งจุดเริ่มต้นกับงานนั้นๆ ก็ยังทำไม่ได้อยู่บ่อยๆ สิ่งที่สำคัญในขั้นตอนนี้มีอยู่สองอย่าง คือการรับรู้ความสามารถของตนเอง และความสามารถในการจัดการแรงกระตุ้น การรับรู้ความสามารถของตนเอง หมายถึงสภาวะจิตใจที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติว่า ถึงแม้มันจะยาก แต่ฉันก็สามารถทำสำเร็จได้ ถ้าไม่มีความรู้สึกนี้ ถึงแม้ต้องทำงานง่ายๆ แต่คุณก็จะคิดว่ามันยากอยู่ดี จนสุดท้ายทำไม่ได้แม้กระทั่งเริ่มต้นก้าวแรก ส่วนเรื่องความสามารถในการจัดการแรงกระตุ้น อาจแทบไม่ต้องพึ่งคำอธิบายใดๆ เพราะถ้าต้องเริ่มงานที่ไม่มีอารมณ์อยากจะทำ เราก็จำเป็นต้องพยายามทำอะไรสักอย่าง เพื่อดึงความอยากทำงานนั้นๆออกมาให้ได้ แต่ถ้าคุณเคลียร์อุปสรรคเหล่านี้ได้แล้ว คุณก็ต้องต่อสู้กับบททดสอบอื่นๆต่อไปอีก สิ่งที่เป็นปัญหาตรงนี้คือ ความสามารถในการรักษาความตั้งใจให้คงอยู่ได้อย่างต่อเนื่อง อาทิ ความสามารถในการอ่านหนังสือเรียนอย่างจดจ่อและต่อเนื่อง ศัพท์วิชาการที่เรียกว่า attentional control มนุษย์แต่ละคนมีความสามารถในเรื่องนี้ไม่เท่ากัน แต่ค่าเฉลี่ยสำหรับผู้ใหญ่ที่อยู่เพียง ยี่สิบ นาทีเท่านั้น แม้จะเข้าอยู่โหมดสมาธิได้ดี แต่ช่วงประมาณ ยี่สิบ นาทีหลังจากนั้นก็จะเริ่มสมาธิกระเจิง การยืดระยะเวลาในช่วงนี้ถือเป็นเรื่องยาก และโดยพื้นฐานก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเรียนรู้ทักษะในการใช้สมองให้มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ กำแพงที่ยิ่งใหญ่ก็คือสิ่งยั่วยุ คุณอาจหันไปสนใจสิ่งอื่นที่อยู่รอบตัวเพียงในชั่วพริบตา อย่างการแจ้งเตือนจากสมาร์ทโฟน การเตลิดไปสนใจเกมที่เพิ่งซื้อมาใหม่ หรือแม้กระทั่งขนมที่อยู่ในตู้เย็น และอีกหลายๆอย่าง สภาวะเหล่านี้เป็นสิ่งที่พบเห็นได้บ่อย แต่สิ่งที่ดูดพลังสมาธิไป ไม่ได้มีแค่ปัจจัยนอกเท่านั้น เพราะสมองของคุณเองก็ดึงความทรงจำที่อยู่ภายในออกมา ทำให้เกิดอาการวอกแวกได้ง่าย ตัวอย่าง ระหว่างการอ่านหนังสือเรียน คุณจะเจอประโยคที่บอกว่า เจงกิสข่านเริ่มออกสำรวจในปี หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด สมองของคุณก็ดึงหลากหลายความทรงจำที่ต่อเนื่อง จากการอ่านคำว่าเจงกิสข่านออกมาทันที ถ้าเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องเรียน อย่างกุบไลข่าน หรือการรุกรานของชาวมองโกก็คงดี แต่ส่วนใหญ่ความทรงจำที่ปรากฏขึ้น มักจะเป็นอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกัน ซึ่งอาจแตกต่างไปตามแต่ละบุคคล เช่น หม้อไฟเนื้อเจงกิสข่านที่กินไปเมื่อวันก่อนนั้น อร่อยจริงๆ เมื่อได้ติดอยู่กับความทรงจำเจงกิสข่านแล้ว สมองก็จะยิ่งนึกอะไรต่อไปอีกเรื่อยๆ และความคิดก็จะเริ่มพรั่งพรู อาทิ ลองไปหาอาหารอร่อยๆร้านอื่นดูดีกว่า หรือมีเมนูอะไรที่ทำกินเองที่บ้านได้บ้างไหมนะ จนสุดท้ายสมาธิของคุณก็จะแตกกระเจิง สิ่งที่จำเป็นในขั้นตอนนี้คือ ความสามารถในการควบคุมตนเอง เพราะเราจำเป็นต้องมีความสามารถในการจำกัดตนเองอยู่เรื่อยๆ เมื่อเผชิญหน้ากับความทรงจำมากมายที่พรั่งพรูเข้ามาโดยไม่รู้ตัว สรุปว่าความสามารถที่เราเรียกว่าพลังสมาธิ โดยทั่วไปนั้นมีอีกหลายทักษะที่เกี่ยวเนื่องกันอยู่ ก่อนจะเริ่มงาน สิ่งสำคัญที่เราต้องมีคือ การรับรู้ความสามารถของตนเอง และความสามารถในการจัดการแรงกระตุ้น ต่อมาเมื่อมีสมาธิกับงานได้แล้ว ก็ต้องมีความสามารถในการรักษาความตั้งใจนั้นให้คงอยู่อย่างต่อเนื่อง และสุดท้ายก็ต้องมีความสามารถในการควบคุมตนเองอยู่เรื่อยๆ เพื่อทำงานให้สำเร็จ หลายคนจึงเข้าใจไปว่า กระบวนการที่ซับซ้อนเหล่านี้หมายถึงการมีสมาธิ ทั้งที่แท้จริงแล้ว พลังสมาธิไม่ใช่ความสามารถที่ตั้งอยู่เดี่ยวๆ การจะทำความเข้าใจเรื่องพลังสมาธิอย่างลึกซึ้ง จำเป็นต้องรู้โครงสร้างภาพรวมทั้งหมด สร้างพื้นฐานของเนื้อหา เพื่อให้อธิบายความสามารถต่างๆได้อย่างง่ายๆ โดยดึงเอาลักษณะสำคัญจากคำศัพท์เฉพาะทางมาประกอบ ผมจึงเลือกพื้นฐานการอธิบายเรื่องนี้ โดยเปรียบเทียบเป็นสัตว์ร้ายและครูฝึก ซึ่งเป็นกรอบแนวคิดที่จะช่วยเผยให้เห็นร่างจริงของพลังสมาธิที่ว่านี้
เพราะเรื่องราวดีๆ ฟังได้ทุกวัน
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ติดตาม Amarinbooks Podcast ได้แล้วทุกช่องทางรับฟังของคุณ ทั้ง SoundCloud Podbean Spotify และ YouTube Amarinbooks